ความกลัวไม่เคยหายไป แต่คนเก่งเขาทำทั้งที่กลัว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ DOOJAIJOURNEY พื้นที่เล็กๆ ที่เรามาเติมใจให้กัน สร้างแรงบันดาลใจ และเตือนตัวเองว่า เรายังไปต่อได้เสมอ ไม่ว่าจะกลัวแค่ไหนก็ตาม วันนี้ขอพาไปฟังประโยคนึงที่อาจทำให้คุณลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ลังเลมานาน ความกลัวไม่เคยหายไป แต่คนเก่งเขาทำทั้งที่กลัว เจ เค Rowling ผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์เคยบอกว่า เธอกลัวมาก กลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อตัวละครในจินตนาการของเธอ เธอส่งต้นฉบับไป สิบสอง สำนักพิมพ์ และถูกปฏิเสธทั้งหมด แต่เธอก็ลองอีกครั้ง ทั้งที่กลัวจะโดนปฏิเสธซ้ำๆ แล้ววันหนึ่ง โลกทั้งใบก็ได้รู้จักเด็กชายแว่นกลมที่ชื่อว่า แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ เธอเคยพูดไว้ว่า อะไรก็เป็นไปได้ถ้าคุณกล้าพอ ทุกคนกลัวค่ะ กลัวล้มเหลว กลัวโดนหัวเราะ กลัวไม่ดีพอ กลัวคนอื่นมองว่าเราบ้า แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า เราต้องรอให้ความกลัวหายไปก่อนถึงจะเริ่ม เพราะความกลัวอาจไม่มีวันหาย แต่มันจะเล็กลงทุกครั้งที่คุณกล้าก้าวต่อ คนเก่งไม่ใช่คนที่ไม่กลัวค่ะ แต่เขาคือคนที่กล้าแม้จะกลัว เพราะเขารู้ว่า ความกลัวคือป้ายบอกทางไม่ใช่กำแพง วันนี้อย่ารอให้มั่นใจก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ารอให้หมดความกลัว ถ้าหัวใจคุณเรียกร้องบางอย่าง ลองถามตัวเองแบบนี้ค่ะ ถ้าฉันไม่ต้องรอให้หายกลัว ฉันจะกล้าทำอะไรตอนนี้เลย บางทีความฝันที่ดีที่สุดกำลังรอคุณอยู่หลังความกลัวนั้นค่ะ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้กับ DOOJAIJOURNEY แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ที่เราจะกล้าไปด้วยกัน แม้ใจยังสั่น